เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้สวยใสกิ๊บเลย รถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องเกียร์ดี ปียังใหม่ อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆก็ยังใหม่ครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆ รถปีใหม่มากครับ ขายแค่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง คันนี้ ขับได้เลยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถบ้านเดิมๆเลย รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกมาให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ล้อเป็นล้อกระทะนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้ หน้าต่างไฟฟ้าครับ เบาะหนังสภาพยังดีเลย ปียังใหม่ครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถอยู่ชัยภูมินะครับ ท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย นัดหมายกับเจ้าของไปดูทดลองขับกันได้ครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้านใดสายตรงเข้าไปได้เลยนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดคันหน้าบางๆเลย ไม่มีทำสีไม่มีชนครับ Chevrolet Aveo ครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ราคาแค่ สี่หมื่น บาท คุ้มๆ สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ